Screaming, fuck them niggas who hated our money affiliated. Speculating me land, it must have got me mistaken with lame niggas. No, you.
ว่าหมดละ
เหมือนมีตี้ตามนะกัน
อะไรนะพี่
เหมือนมีตี้ตาม
อย่าบุกก่อน ไหนอะอุ้ยข้างหลังเราอยู่ หน้าก็มีหลังก็มีพี่
มันกลับที่หรือเปล่า เมื่อกี้พี่เห็นเหมือนจะมีคนตาม
เห็นอยู่เห็นอยู่
แต่มาแล้วตัวหนึ่งบอท
Location exposed.
Engaging the enemies. Enemy down.
Blood. The revived flight will arrive in 1 minute.
Apa tu? Okey. Semua semak ni boleh tuan dia, sama saya ke semak boleh selalu weh.
M16 มัน
Banyak lah.
ยิงไม่ติด
อะไรนะพี่
M16 มันยิงไม่ค่อย
Dia dah buat 2005.
อุ้ยมี คนหัวปัด
Boleh 500 ke? Ha? Ada.
Chip terminal is almost ready.
มันตามมาจริงแหละแต่มันไปลงตรงนู้นน่ะตรงไอ้อะไรนะ ตรงเครื่องบินรบอ่ะ มันขับเครื่องบินรบไปแล้วเมื่อกี้ ปีนมา
The safe zone is collapsing.
Engaging the enemies.
นี่คนนะการนะ ไอ้นี่ก็คนนี่มันตามพี่มานี่ มันวิ่งหาพี่ก็บอดนะ
No.
อ่านมาตีนเพื่อนมา
Exploration begins.
เฮ้ย
ตัวในอยู่ไหน
หลังที่เข้า มีหลังตัวเหมือนกันวะ ใกล้ๆพี่มีสองตัว
Banyak nama apa?
นั่น
Saya dulu tu. Saya lain tak semua.
Airdrop.
Airdrop is coming. Enemy down.
มันวิ่งหนีไปทางเขาตัวหนึ่งอะ
Buat itu.
ทางเขา
ทิ้ง skin AK อยู่ตรงนี้กัน
Mantap.
โอเค วิ่งทาง
The revived flight will arrive in 1 minute.
เขาหาไม่เจออ๋อเห็นแล้ว
Ya.
อุ้ยกดผิดโอ้โห
Mak, buat kita. Mana?
โดดลงเฉย
Wah, 2015 sama tu ke?
Airdrop has been delivered.
Aku macam bulan.
กดผิดเฉยอะไรวะ
Ya. Mak bagi dia ada nombor GP kena dua lah. Ya. Ya semak ada nombor GP ya. Semak pasal boleh lalu ah.
อ้าวตัวเมื่อกี้หาย
Ya. Ya, semak ya. GP tu nombor tak kuat. Malah kita semak dah gitu. Semak marah nampak tak? Apa orang dah?
นั่นนั่น นั่นอ้วกกันนะกินไปเลยนะ เฮ้ยนั่นนั่น กระดูกติดคอน่ะเดี๋ยวไม่สบายนะกินไปเรื่อยเนี่ยว่านมึงอ่ะ
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
อ้วกลูกอ้วกออกมา มานี่เดี๋ยว มานี่เดี๋ยวแม่ดูก่อนมา เดี๋ยว ออกก็ยัง มานี่เดี๋ยวออกมาเร็ว แอบกินกระดูกติดคอเลย เดี๋ยวตายมึง
Airdrop has been delivered.
แอบกินกระดูก พี่ไม่ได้เฟิร์สอะไร การเล่น AK ไหมอ่ะพี่เอา AK ทิ้งไว้อยู่ ตรงบันไดอ่ะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
จะกิน AK เออ airdrop ตกใกล้เราอ่ะ เหมือนจะเจอแคนคิงอะกัน
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
เอาก่อน
Skill chip ready for upgrade.
การเติมมา Battle Pass แล้วไม่ได้นั่นน่ะ ไม่ได้ skin รถเหรอ
ใช่
The revived flight will arrive in 1 minute.
ใช่
ได้ skin รถสวยมันมาก ระวังมันกำลังเดินดัก
Exploration begins.
มาแล้วกันมาแล้วกัน
The airdrop is coming. Engaging the enemies.
Engaging the enemies.
มีฮอว่ะ ไล่ยิงไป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 
Enemy down.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
เฮ้ย drop ตกที่เราอยู่แล้วกัน
เฮ้ย
มีฮออยู่ตรงนี้
ไปพี่
The safe zone is collapsing.
มีคน
Airdrop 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 กัน
ฮะ
airdrop เขียวอยู่ข้างหลังเราอะ
รถถังพี่รถถัง
อ๋อรถถังเหรอ ไปไหนอะตอนนี้
รถถังรถถัง
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยมีฮออยู่ตรง airdrop ตรงนี้ เฮ้ยกันใครปาระเบิดอะ
มันพี่
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Exploration.
กันกันกัน มันอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน โอ้หลังเข้าหลังเข้า พี่กัน
Revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
หลังเข้าหลังเข้าในบ้านก็มีว่ะ โอ้พี่ก็คิดว่า
หลังตายหลัง
ในบ้านแต่มันมีในบ้านอยู่ตัวนึงนะ
หลังตายแล้วพี่
ในบ้านอ่ะ
ในบ้านไม่รู้อ่ะ
พี่สแกนเจอในบ้านนะตัวนึงอ่ะ นะกัน
ในบ้าน ที่มันอยู่นี่
Engaging the enemies. Enemy down.
เพื่อนมันแหละนี่
เดี๋ยวเมื่อกี้ตายเลยพี่
เพื่อนไอตัวข้างหลัง ทำเก่ง เนี่ยแอบยิง
อยากไปถึงโหลดเขาอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าบอท
The airdrop is coming.
Exploration airdrop incoming.
แต่ว่าไม่ใช่ มันมีตี้ฮออีกนะการฮออยู่ตรงนี้เห็นไหมมันน่าจะเข้าริเวอร์ทาวน์แล้ว
Airdrop has been delivered.
นี่บอท การเห็นฮอไหมแฮการ
ไหนพี่
ฮออยู่ละตรงนี้ยังอยู่
เฮ้ยมีรถมา
มีรถ ระวังระวังน้องขึ้นมาข้างบนก่อนก็ได้นะ เดี๋ยว
Vehicle there.
นนอยู่ฝั่งนั้น เฮ้ยพี่โดน
Warning. EMP drone is
ครับ โอ้ย แม่งโดนยิงโดนวะอยู่ตั้งไกลการ
Don't give up.
เอ้ย
You can still return to the battle.
เพื่อนมันล้มละ แม่งมันอยู่ตั้งไกลทำไมมันยิงพี่โดนวะ เอามันกัน อยู่ข้างใน มันชุบเพื่อนมาละ เกาะ เออทำไมมันยิงพี่โดนวะ แม่นเกินขนาดอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revived flight.
เดี๋ยวตัวเดียวกัน
Chip terminal is almost ready.
อืม
อยู่ในบ้าน ปาระเบิดเข้าไปเลยเนาะมันน่าจะอยู่ข้างบนอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนมันก็น่าจะเกิดกับพี่อ่ะต้องจัดมันก่อนอ่ะ
You have returned to the battle.
นะเพื่อนมันเกิด มาแล้วกัน
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
We can land here.
เอาเพื่อนมันก่อนเลยนะการมันต้องลงตรงนั้นแน่ๆเลย
ดูอยู่พี่
จัดเพื่อนมันก่อน เพื่อนมันที่ลงกับพี่ มันต้องลงแน่ๆ
อ๋อได้แล้ว
Airdrop has been delivered.
เอาเวียนแล้วตรงนี้
Skill chip ready for upgrade. The last revived flight will arrive in 1 minute.
มันตายมันตายพี่ มีเพื่อนมันอยู่พี่
เพื่อนมันอยู่ในบ้านใช่ไหม
เกาะม่วงพี่
เพื่อนมันอยู่ข้างในเหมือนเดิมเหรอ
อยู่ในบ้านไหน บ้านไหนพี่ ที่เห็นว่า พี่เกาะม่วงพี่จับ ในบ้านไม่มีนะ
Exploration begins.
เออมันอยู่มุมนี้มันอยู่มุมนี้
Enemies near!
ไหนพี่
มันอยู่ตรงมุมนี้ อยู่มุมข้างบน
ให้เรา จัดเข้าวงนะ
มันอยู่มุมข้างบนอะ เฮ้ยหลังเข้าการ เพื่อนเกิด
Engaging the enemy. Enemy eliminated.
ไอ้นั่นยังอยู่นะการในนั้นน่ะ ที่ยังสแกนเห็นเจออยู่
โอ้ยอันนี้เยอะเกิน
Exploration begins.
เฮ้ยไม่มีว่ะหายไปไหนแล้ว หรือว่าตัวเราบังวะ
Down to the last 5 teams.
ไม่มี
Airdrop
The airdrop is coming.
มันดักฆ่าคนตรงนี้โคตรเยอะเลยนี่ว่ะไปเถอะ เพื่อนมันเกิดไม่ได้แล้ว
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
อยากได้หลุดเอาอ่ะ อยากได้สไน
The safe zone is collapsing.
ไอ้ดรอปอยู่ตรงนั้นนะการเห็นไหม
เห็นอยู่พี่นี่ไงหน้าเรา
Exploration begins.
ตรงนี้ไม่มีว่ะ การวิ่งอยู่นู้นกัน โอ้ยหน่อยิงไม่โดน
โทษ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 
ไม่พี่ยิงไม่โดนมัน
Only 2 teams left, getting close to victory. Exploration begins.
ระวัง บริเวณนี้ไม่มีว่ะกันว่ะเอ้ยการอยู่ข้างหน้า ใกล้กันอ่ะ
ไหน
อยู่ตรงอันนี้เลย ตรงวงในวงนี้เลย
Enemies near!
แถวนี้นะระวังนะทุกคน
ไหนอ่ะ มาร์คให้หน่อยดิพี่
เดี๋ยวแถวนี้แหละเดี๋ยวรอสแกนขึ้นอีกรอบหนึ่งก่อนมันน่าจะอยู่ข้างหลังกำแพงนี่แหละ อยู่ด้านในบ้าน ที่เห็น นั่นอยู่ตรงนี้กอแตก ตาย ระเบิดก่อน ระเบิดพี่
ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
Exploration begins. Chip terminal is almost ready.
การเข้า ข้างๆฝั่งโน้นนะ อยู่ตรงนี้เลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
Have a winner.
เอาบอทมอบตัวเลยมึง
โอ้โห นึกว่าคอน
<laughs> มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะยืนซื่อเลยอ่ะ มันไม่ทำอะไรสักอย่างเลย มัน ซ่อมเกาะไม่รู้
The safe zone is collapsing.
เอ้ย
ไหนแม่ดูดิ มานี่เร็ว ออกมานั่งรอเลยเห็นไหมนะ